สวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะมีคำจำกัดความนะครับสำหรับลูกค้าหลาย ๆ ท่านที่ถามเข้ามาว่าเอ๊ะสินค้าของบริษัทโฮฟูเนี่ยอาหารเสริมเหล่านี้ราคาถูกหรือราคาแพงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับก่อนอื่นเลยผมจะต้องบอกก่อนว่าหลาย ๆ คนที่ได้เริ่มใช้สินค้าของบริษัทโฮฟูเนี่ยเกิดคำถามนะครับว่าอาหารเสริมที่เรากินเนี่ยราคาถูกหรือแพงผมจะให้คำจำกัดความเหล่านี้นะครับสมมุติว่าคุณกินอาหารเสริมราคาหนึ่งร้อยบาทกับ หนึ่งพัน บาทคุณว่าแบบไหนราคาถูกหรือราคาแพงครับ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกผมให้คุณคิดง่ายๆนะครับราคาหนึ่งร้อยบาทกับ หนึ่งพัน บาทไม่ได้หมายความว่าถูกหรือแพงนะครับแต่มันเกิดจากการที่ราคาหนึ่งร้อยบาทคือราคาต่ำนะครับราคา หนึ่งพัน บาทคือราคาสูงกว่าแต่ผมมีคำถามครับถ้าวันนี้คุณกินสินค้าหรือคุณกินอาหารเสริมนะครับที่กินเข้าไปแล้วเนี่ยหนึ่งร้อยบาทที่คุณกินเนี่ยนะครับคุณไม่เกิดผลลัพธ์อะไรเลยทั้งสิ้นนะครับเหมือนกินอะไรก็ไม่รู้นะครับไม่มีผลลัพธ์อะไรเกิดขึ้นกับร่างกายคุณเลยกับ หนึ่งพัน บาทที่ราคาสูงนะแต่คุณเกิดผลลัพธ์คุณว่าแบบไหนถูกแบบไหนแพงครับผมมีคำจำกัดความง่ายๆนะครับราคาสูงนะฮะกับราคาต่ำแตกต่างกันที่อย่างเดียวครับคือคุณภาพนั่นเองถูกและดีไม่มีในโลกนะครับแต่วันนี้ราคาอาหารเสริมที่ผมผลิตขึ้นมาเนี่ยถึงมือลูกค้าเนี่ยสาเหตุที่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าดูจากส่วนประกอบหรือวัตถุดิบเนี่ยนะครับตามต่างประเทศนะครับในงานวิจัยต่างๆเนี่ยเขาขายกันราคาหลักหลายพันบาทหรือบางทีเป็นหลักหมื่นบาทนะครับเพราะว่างานวิจัยต่างๆเหล่านี้ถูกคิดค้นโดยนักวิทยาศาสตร์นะครับและได้นำงานวิจัยเนี่ยมาเทสกับผู้ใช้เนี่ยจริงนะฮะหลายหมื่นรายนะครับฉะนั้นเวลาที่เราดูสินค้านะครับเราอย่าดูที่ราคาให้เราดูที่คุณภาพก่อนนะครับว่าว่าเรากินเข้าไปแล้วเนี่ยเราเกิดผลลัพธ์ไหมเพราะว่าถ้าเรากินหนึ่งร้อยบาทไม่เกิดผลลัพธ์เท่ากับแพงนะครับแต่ถ้าเรากิน หนึ่งพัน บาทแล้วเราเกิดผลลัพธ์นั่นคือราคาถูกเพราะคุณจะไม่ต้องกินไปตลอดเรานึกออกใช่ไหมครับฉะนั้นวันนี้เวลาสาเหตุที่บริษัทโฮฟูเนี่ยสามารถทำต้นทุนสินค้าโดยไปถึงลูกค้าถึงมือคุณเนี่ยในราคาที่จับต้องได้เนี่ยเพราะว่าทางบริษัทเราเนี่ยมีในส่วนของ partner ที่เป็นโรงงานใหญ่ๆนะครับเป็นบริษัทมหาชนที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์และมีการวิจัยคิดค้นโดยนักวิทยาศาสตร์ที่ได้รับการยอมรับนะครับมีมาตรฐานการผลิตนะครับ ไอ เอส โอ มาตรฐาน จี เอ็ม พี และมาตรฐานโรงงานต่างๆซึ่งตรงนี้เมื่อผมได้วัตถุดิบมาแล้วเนี่ยผมก็จะสั่งในปริมาณที่เยอะเมื่อสั่งเป็น bulk ออกมาแล้วเนี่ยนำมาให้โรงงานเหล่านี้ผลิตขึ้นมาขึ้นรูปกล่องและส่งถึงมือคุณโดยที่ไม่ผ่านพ่อค้าคนกลางใดๆทั้งสิ้นคุณจะสามารถได้อาหารเสริมเหล่านี้ที่คุณภาพสูงนะครับในราคาที่จับต้องได้ถ้าคุณลองเทียบดูเนี่ยนะครับถ้าใครเป็นลูกค้าบริษัทโฮฟูอยู่แล้วคุณอาจจะเกิดความมั่นใจอยู่แล้วนะครับว่าคุณกินสินค้าอาหารเสริมเหล่านี้ที่ราคาไม่ได้สูงมากและไม่มีงานวิจัยเนี่ยคุณกินมาเรื่อยๆคุณไม่เกิดผลลัพธ์อะไรเลยนะครับบางทีกินไปแป๊บนึงก็ต้องวางไว้หลังตู้เย็นละแต่คุณกินของบริษัทโฮฟูมีผู้เชี่ยวชาญคอยโทรดูแลด้วยมีคนคอยติดตามผลคอยดูแลสุขภาพของคุณ บางคนกินเนี่ยสินค้าของโฮปฟูก็ไม่ต้องกินตัวอื่นอีกแล้ว ถ้าคุณใส่ใจเรื่องสุขภาพจริงๆ คุณจะเข้าใจว่าอาหารเสริมที่โฮปฟูผลิตให้คุณทานเนี่ยนะครับสามารถเป็นอาหารเสริมที่คุณภาพสูงในราคาที่จับต้องได้ ฉะนั้นวันนี้ถ้าคุณยังไม่ได้ลองทาน เปิดใจลองทานนะครับ และให้โฮปฟูเป็นหนึ่งในบริษัทในดวงใจของคุณครับ ให้เราดูแลคุณนะครับ ขอบคุณครับ